I think what we're seeing
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี วันนี้เรามี Second Screen นะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ Daily Dose Live นะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช daily dose live แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมถือ Nexus เซเว่น อยู่ในมือนะฮะคอมเมนต์ได้นะครับ คำถามประจำวันวันนี้ผมถามคำถามประจำวัน ซึ่งเป็นประเด็นที่เลขาธิการสหประชาชาตินายบันคีมูนได้พูดถึงนะฮะ เลขาธิการสหประชาชาตินายบันคีมูนได้พูดถึงเรื่องนี้เรื่องของการชุมนุมพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง พื้นที่ที่มีความเสี่ยง นะฮะว่าไม่ควรที่จะ เอาเด็กเข้าไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะพื้นที่การชุมนุมนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยง นะครับไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของกลุ่มไหนนะฮะตั้งแต่ปี สี่สิบเก้า มาจนถึงทุกวันนี้เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงทั้งนั้น เห็นด้วยหรือไม่นะฮะเห็นด้วยหรือไม่นะครับคำถามประจำวัน กับ ความคิดเห็นของเลขาธิการ ยู เอ็น นายบันคีมูนว่าเด็กไม่ควรจะไปอยู่ในพื้นที่ของการชุมนุม นะครับไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของกลุ่มไหนเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยง ทางนั้นนะครับคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับเข้าไปคลิกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช daily dose live นะฮะจะเราจัดรายการนี้เนี่ยเป็นรายการ political commentary ซึ่งผมก็จะ พยายามที่จะ comment politically น้อยลง อยู่แล้ว เพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่มีความขัดแย้งในสังคมในการเมืองอย่างมาก นะครับอย่างมากเพราะฉะนั้นการกระทำเนี่ยการคอมเมนต์นั้นเป็นสิ่งที่ต้องกระทำอย่างระมัดระวังอย่างเต็มที่ วันนี้ทาง Voice ที วี ก็ได้แถลงด้วยนะครับจุดยืนว่า ในการทำงาน ดำเนินธุรกิจสื่อสารมวลชนที่ผ่านมานั้นทำด้วยความเป็นมืออาชีพ นะครับพยายามนำเสนอข่าวสารที่เป็นจริงอย่างรอบด้านไม่บิดเบือน หรือใส่ร้ายป้ายสีใครนะครับเปิดกว้างนำเสนอความคิดเห็นที่หลากหลายนะฮะถ้าเข้าไปอ่านดูเนี่ยในเว็บไซต์ก็มี ตระหนักดีว่านี่เป็นหลักการเบื้องต้นที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการวิชาชีพสื่อในโลกประชาธิปไตย โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่สังคมมีความขัดแย้งอย่างรุนแรง และปณิธานนี้จะยังคงเป็นสิ่งที่บริษัทและพนักงาน Voice ที วี ทุกคนนั้นยึดมั่น สืบไปนะครับเมื่อเราก้าวเข้าสู่ยุคทีวีดิจิทัลนั้นนี่เป็นสิ่งที่ Voice ที วี ก็จะต้องยิ่ง ต้องพิสูจน์อย่างต่อเนื่อง ว่าการทำงานนั้นมีความเป็นมืออาชีพ นะฮะ ผลงานจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่า เราทำงานเป็นมืออาชีพหรือไม่หลายคนที่ได้ให้โอกาส Voice ที วี ได้ให้โอกาสรายการต่างๆที่จัดที่นี่รวมทั้งรายการ The Daily Dose นั้นให้โอกาสมาตลอดและชมนะครับอันนี้ก็ขอขอพระคุณ หลายคนที่อาจจะมีข้อสงสัยนะฮะผมคิดว่าต้องดูรายการในแต่ละคืน นะครับในแต่ละวันและจะเข้าใจว่าสิ่งที่พยายามทำอยู่นั้น ทำอยู่เต็มที่นะครับและให้มันรอบด้าน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ให้ดีที่สุดคอมเมนต์ก็ต้องเป็นกลางมากยิ่งขึ้นด้วยผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่มีความ สำคัญมากทีเดียว ไปพูดเรื่องการเมืองในต่างประเทศในวันนี้ก่อนนะครับทำเนียบขาวนั้นจะไม่ได้สิทธิพิเศษในการเจรจาการค้าจากสภาคองเกรสนะครับเวลามีการเจรจาการค้าเสรีของไทยเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของไทยไปเจรจากับสหรัฐอเมริกาเจรจา ที พี พี หรือเจรจา ข้อตกลงการค้าเสรีกับสหภาพยุโรปนั้น ต้องไปขออนุญาตสภาก่อนนะมันมีกรอบการเจรจาที่ต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรก่อน ในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนั้นเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับหลังเจรจาก็ต้องนำมาเข้าสู่สภาอีกนะฮะมันมีขั้นมีตอนอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดประธานาธิบดีนั้นต้องการที่จะเจรจาการค้าเสรีแบบรวดเร็วทันใจเนี่ย แบบรวดเร็วทันใจเนี่ย นะฮะ ประธานาธิบดีสหรัฐนั้นไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆไป นะสั่งการให้หน่วยซีลนั้นเข้าไปแล้วก็ ฆ่าอุซามาบินลาดานบินลาเดนอย่างนั้นได้นะฮะเหมือนกับนะฮะจะทำในแบบที่ทำกับเหตุการณ์อย่างนั้นได้ ไปทำกับในเรื่องของการค้าเสรีในการเจรจานั้นทำไม่ได้นะครับเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นในในรอบในรอบนี้นั้นประธานาธิบดีโอบามานั้นจะไม่ได้รับเรียกว่าเป็น mandate มาจากประชาชนชาวอเมริกันว่าโอเคคุณจัดการกับหัวหน้าอัลเคด้าได้ถึงเวลาคุณจะไปเจรจาการค้าเสรีแบบ ที พี พี เนี่ยจะทำ Asian Pivot คุณทำได้ถึงเวลาคุณทำไม่ได้ ปรากฏว่าในรอบนี้สภาคองเกรสนะฮะสภาคองเกรสนะฮะ ไม่ยอมให้ fast track สำหรับประธานาธิบดีบารักโอบามา นะฮะ สภาคองเกรสไม่ยอมให้ fast track สำหรับประธานาธิบดีบารักโอบามาหมายความว่าอย่างไรการเจรจาเนี่ย Trans-Pacific Partnership ที่ต้องเจรจา โดยละเอียดกับมิตรประเทศต่างๆรวมทั้งเมืองไทยเพื่อปูปูทางไปสู่การค้าเสรีนั้นจะเป็นสิ่งที่ ไม่สามารถทำสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าจะต้องวิ่งกลับไปขออนุญาต นะฮะสภาคองเกรสนั้น อยู่ตลอดนะฮะต้องมีการรายงานรายละเอียดและถึงเวลาไม่ใช่ว่าไปลงนามมาแล้วก็สภาคองเกรสนั้นจะยอมทำสัตยาบันหรือ ratify ข้อตกลงการค้าเสรีฉะนั้นภารกิจในการ สานความสัมพันธ์ทางการค้าอย่างรวดเร็วแบบที่สหรัฐอเมริกาต้องการที่จะทำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายเท่ากับบางเรื่องที่อยู่ในอำนาจของประธานาธิบดีเต็มๆอย่างเช่นการ ฆ่าศัตรูที่เป็นอาชญากรสงคราม ที่อำนาจประธานาธิบดีสั่งสามารถสั่งการได้แล้วก็จัดการได้ทันทีอย่างเช่นที่มีการสังหารโอซามา บินลาเดนนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่อาจจะทำให้ Asian Pivot นะการหันมาเจรจา ที พี พี นั้นไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ เร็วเท่าที่ควรนะฮะ เออมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่งผมจะแนะนำท่านผู้ชมได้ได้ไปชมนะฮะผมได้มีโอกาสดูเรื่องนี้แล้วนะครับนำแสดงโดยโรเบิร์ตเรดฟอร์ดนะครับซึ่งหลายคนที่อาจจะรู้สึก สิ้นหวังนะฮะกับบางสิ่งบางอย่างหลายๆเรื่องตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าถ้ามีเวลาว่างตอนนี้เนี่ยถ้าหยุดเสพข่าวการเมืองสักพักเนี่ย แล้วไปดู All is Lost นะ อาจจะเห็นว่าโอกาส ของชีวิตมันมีโอกาสในการอยู่รอดมันมีโอกาสในการเอาชนะ นะฮะท่ามกลางสถานการณ์ที่มันยากมากขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยมันมี ลองดู All is Lost นะฮะของ Robert Redford นะฮะเรื่องใหม่ ก็โอกาสที่จะชนะยังมีนะครับตราบใดที่ยังไม่สิ้นหวังนะฮะเรื่องนี้แนะนำให้ดูดีมากนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์เลยนะฮะแต่ว่า ดีมากทีเดียวโดยเฉพาะบทบาทนำของโรเบิร์ตเรดฟอร์ดนะครับ Second Screen นะครับคำถามในวันนี้นะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ผมพูดผิดนิดนึงคือองค์กรที่แนะนำบอกว่าไม่ควรจะให้เด็กไป ชุมนุมเนี่ยคือยูนิเซฟนะฮะเลขาธิการ ยู เอ็น เขาแค่ต้องการให้ยุติความขัดแย้งท่านผู้ชมเห็นอย่างใหญ่เด็กควรจะไปชุมนุมหรือไม่เด็กควรจะไปในพื้นที่การเมืองที่มีความเสี่ยงหรือไม่นะครับส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาก็ได้นะครับหรือไม่ก็เข้าไปที่ Second Screen แล้วก็คอมเมนต์เข้าไปกันได้แล้วก็คลิกอ่านแถลงการของ Voice ที วี เรื่องประเด็นที่เรา ถูกพาดพิงถูกกดดันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะลองอ่านดูด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับจะพูดเรื่องเศรษฐกิจไทยครับสักครู่ครับ แล้วนี่เป็นหนึ่งในรายการที่วิจารณ์รัฐบาลโครงการจำนำข้าวมากที่สุดด้วยซ้ำไปนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการให้ความเป็นธรรมกับ Voice ที วี เนี่ย ประเด็นที่ผมได้เคยพูดเกี่ยวกับชาวนาในเรื่องของจำนำข้าวนี่แล้วผมก็โทษรัฐบาลเต็มๆเลยนะฮะในการที่รัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้แล้วก็สร้างปัญหาขึ้นมาตั้งแต่ต้นในการทำนโยบายนี้ผมจะพูดถึงตัวเลขการส่งออกข้าวที่ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อแต่ว่าปัจจุบันกัมพูชาส่งออกข้าวเนี่ยปีนี้เนี่ย หนึ่งล้านตันนะฮะหนึ่งล้านตันพม่าเนี่ยส่งออกข้าวปีนี้เนี่ย หนึ่งจุดแปด ล้านตันที่เขาประเมินไว้ เพิ่มขึ้นจากเดิม ในอัตราที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเนี่ยมีการประมาณกันว่าภายใน สองถึงสาม ปีเนี่ยทั้งกัมพูชาและพม่าน่าจะส่งออกข้าวได้อยู่ที่ประมาณ สาม ล้านตัน คราวนี้ของไทยเนี่ยรู้หรือไม่ว่า ย้อนกลับไปในช่วงก่อนรัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยข้าวส่งออกได้ สิบเอ็ด ล้านตัน แต่พอจำนำข้าวรัฐบาลซื้อมาแล้วขายไม่ได้เนี่ยนะฮะแล้วไม่ใช่ขายไม่ได้เพราะว่ามีม็อบ หรือมีรัฐบาลรักษาการนะฮะขายไม่ได้เพราะว่าในจังหวะที่ขาย แล้วที่ไม่ขาดทุนเนี่ยมันหาจังหวะยากแล้วถึงเวลาต้องมานั่งบีบระบายในช่วงนี้แล้วยังไงไงก็จะขาดทุน ทำให้การส่งออกข้าวไทยเนี่ยในภายใต้ฝีมือรัฐที่ไปตัดตอนผู้ส่งออกเนี่ย เหลือเพียงแค่ ปีนี้มีการประมาณกันว่าอาจจะ ไม่ถึงเจ็ดล้านตัน เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าง Fitch Ratings เนี่ยที่เขาทำตัวเลข จี ดี พี ของไทยออกมาในปีนี้เชื่อว่าจะโต สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขายังไม่ได้คำนึงถึงความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในปีนี้ และไปถึงปีหน้าที่เกิดขึ้นมาจากโครงการนี้และทำให้การส่งออกสินค้าเกษตรนั้น ตกต่ำไปด้วย เกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรตัวเลขส่งออกในเดือนแรกนะฮะ ติดลบ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแน่นอนมันมีตัวเลขอุตสาหกรรมยานยนต์ติดลบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ วัสดุก่อสร้าง ติดลบ สี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการส่งออกส่งออกเดือนแรกเนี่ยติดลบ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายของกระทรวงพาณิชย์ทั้งปี ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ก็คงจะต้องแก้กันอีก อันที่ตัวเลขออกมาอย่างแบงก์ชาติให้ สามเปอร์เซ็นต์ นะภัทรดร.ศุภวุฒิสายเชื้อให้ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพูดตามตรงฮะจากใจอันนี้คือยังถือว่าดีฮะ ที่ดร.ศุภวุฒิประเมินเนี่ยนะฮะ ฟิชประเมินธปท.ประเมินเนี่ย เผลอๆยังถือว่าดีดูท่าทีของตัวเลขการส่งออกในปีนี้ มันอาจจะไปได้ไกลกว่านั้นอีกมันอาจจะดิ่งได้ต่ำกว่านั้นอีกนะครับถ้าไม่มีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มในการบริหารไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพิเศษหรือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตราบใดที่ไม่มีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มแล้วไม่มีพรบที่รีบออกมาพรบงบประมาณธรรมดาเนี่ยแหละฮะงบประมาณปีห้าเจ็ดคือกว่าจะตั้งรัฐบาลได้เผลอๆเนี่ยนะฮะ มันต้องเริ่มใช้พรบของปีงบประมาณปีหน้าแล้วไงฮะยังไม่ได้ทำเลยฮะ อาจจะทำไม่ทันซะอีก ซึ่งตัวนั้นก็จะทำให้เงินที่ต้องออกมาในท่อของคลังเนี่ยมันมันช้าลงไปนี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการหาเงินให้กับชาวนาซึ่งอันนั้นเป็นปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งต้องแก้ไข นะฮะ อย่างไรก็ดีนะฮะไอ้คำเตือนขององค์กรต่างๆที่เขาบอกว่า เรื่องของการเมืองมีผลกระทบอันนี้ต้องคำนึงถึงเหมือนกัน นะฮะถ้าไปดู อัตราการเติบโตของการค้าปลีกความเชื่อมั่นผู้บริโภคความเชื่อมั่นในการดำเนินธุรกิจมันก็ลดลงไปต่ำอยู่ในระดับเดียวกับช่วงที่มีการ น้ำท่วมใหญ่นะครับในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีห้าสี่ นะฮะมันเริ่มแผ่วลงจริงๆนะเพราะฉะนั้น ความฝันที่เราจะมีตัวเลขส่งออก ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ขึ้นอยู่ด้วยว่าอเมริกายุโรปจะดีแค่ไหนแต่ว่าเอาตามแค่ศักยภาพของไทยณเวลานี้มันไม่ได้ฟื้นตัวในแบบที่ สวยหรูเลยนะครับเดือนแรกนี่ขาดดุลการค้าเนี่ย ปาเข้าไป สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะฮะนำเข้าเนี่ยติดลบ สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งออกติดลบ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันไม่ได้มีวี่แววว่าอะไร จะดีขึ้นนะเศรษฐกิจไทยครึ่งปีแรกปีนี้เนี่ยอาจจะโตได้แค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่เขาประเมินกัน ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะฮะครึ่งหลังอาจจะโต สี่หรือห้าที่เขาประเมินกันแต่ละสำนัก มันไม่ค่อยสวยหรูตอนนี้นะท่ามกลางการเมืองที่มันวุ่นวายมากขึ้นทุกวันทุกวัน พักกันสักครู่ฮะช่วงหน้ามาดูเดียวของ Facebook ฮะสักครู่ครับ Second Screen Daily Dose Live วันนี้เราถามว่าท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่กับคำแนะนำของ ยูนิเซฟ นะครับว่าเด็กไม่ควรมาพื้นที่ในการชุมนุม คือมันต้องขยายความนิดหนึ่งคือคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยว่า อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์เยอะที่ส่งเข้ามา แน่นอนในคำเตือนนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีเด็กที่เป็นเหยื่อนะครับของความรุนแรง ซึ่งคือน่าสงสารทั้ง ญาติมิตรนะฮะทั้งคุณพ่อคุณแม่ของผู้ที่เสียชีวิตเป็นสิ่งที่ ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเลยนะฮะยูนิเซฟออกมาแนะนำบอกว่าไม่ควรเอาเด็กมาในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง นะฮะถ้าไปดูคำแนะนำของท่านผู้ชมที่ส่งเข้ามา การเมืองเป็นเรื่องที่ไม่ควรนำเด็กมาเกี่ยวข้องนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นพ่อแม่ก็ไม่ควรจะพามาสถานที่ชุมนุมเพราะว่าอาจมีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ผู้ใหญ่ไม่ควรพาเด็กไปแม้แต่ในบริเวณใกล้เคียงกับม็อบความคิดเห็นของผู้ใหญ่อย่าไปยัดเยียดให้เด็ก สอนให้เขารู้ฟังคิดแล้วก็แยกแยะ มันมีสองเรื่องอยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับคือหนึ่งจริงๆผมมองว่าผู้ใหญ่จะยัดเยียด ความคิดเห็นทางการเมืองให้ลูกนั้นก็เป็นวิจารณญาณของคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนตัดสินใจอันนี้ผมคิดว่า แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่แต่ละคนแต่ว่าไอ้ความเป็นจริงของการเมืองไทยมันคืออย่างนี้ฮะการชุมนุมเนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่มีการชุมนุมในเมืองไทยมาเนี่ยทางการเมืองเนี่ยมันไม่เคยแบบจบดีแล้ว แล้วไม่มีความรุนแรงเลยเนี่ย มันแทบจะไม่มีเลยฮะในประวัติศาสตร์ของประเทศนี้เนี่ยไม่มีเลยที่มีการชุมนุมทางการเมืองแบบเต็มๆแล้ว ไม่มีแบบ โยนระเบิดบ้างมือที่สามบ้างแทรกแซงบ้าง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของกลุ่มไหนเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่เสมอ และมันเป็นความเสี่ยงสำหรับผู้ใหญ่ด้วยซึ่งผู้ใหญ่ทุกคนที่ไปชุมนุมไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมไหนก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจว่าโอเคคุ้มค่ากับความเสี่ยงนั้นซึ่งเป็นการตัดสินใจของแต่ละบุคคล แต่ว่าเด็กเนี่ยไม่ควรจะเป็นเหยื่อของความรุนแรงเพราะฉะนั้นในขณะที่มีการประณามผู้ก่อเหตุความรุนแรงอันนี้เป็นสิ่งที่ควรประณามแต่ว่าพื้นที่เสี่ยง เด็กไม่ควรเข้าไปเพราะว่าโอกาสเสี่ยงมันสูงเกินไปนะฮะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เตือนสติเราทุกๆคน Global Voices วันนี้ไปดู Facebook นะครับทำให้คนมีมุมมองแตกต่างทางการเมืองแตกแยกกันมากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นห่วง ไม่ค่อยมีคนพูดถึงประเด็นนี้แต่ว่า มันก็มีงานวิจัยเหมือนกันว่า Facebook เนี่ยการสื่อสารการแสดงจุดยืนผ่าน Facebook การโพสต์ like หรือการ unfriend หรือการคอมเมนต์ทางการเมืองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแล้วก็แสดงจุดยืนของคนที่บางทีเป็นเพื่อนสนิทกันเป็นญาติพี่น้องกัน ที่ปกตินั้นเป็นญาติมิตรดีกันอยู่แล้วถึงเวลาพอแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเพราะตามอารมณ์มันใช้ Facebook อยู่กดสมาร์ทโฟนตลอดเวลาเนี่ยมันก็ทำให้คนที่อาจจะเป็นญาติมิตรดีกันอยู่เกลียดกันหรือไม่ชอบกันหรือไม่เห็นด้วยกัน โดยไปประเมิน ประเมินความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์นั้นสูงเกินไปแล้วเชื่อว่าความคิดเห็นทางการเมืองจะไม่ทำให้ความแตกแยกเกิดขึ้น แต่มนุษย์เนี่ย เป็นสัตว์ที่มีความรู้สึก เป็นสัตว์ประเสริฐแต่มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐที่มีความรู้สึกหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ยแม้กระทั่งเกิดขึ้นในกลุ่มคนที่มีความใกล้ชิดแน่นแฟ้นกันก็สร้างความแตกแยกเกิดขึ้นได้ จะมันมีงานวิจัยที่ระบุว่า Facebook นั้นมันกระตุ้นให้คนแสดงจุดยืนทุกเรื่องตลอดเวลา เหมือนกับให้ผมจัดรายการเกี่ยวกับการเมืองทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยพูดไปพูดมามันก็กระทบกระทั่งคนนู้นคนนี้ มันก็กระทบกลับมาถึงตัวผมเอง น่าลองคิดดูเหมือนกันว่าการแสดงจุดยืนทางการเมืองโดยที่ยังไม่มีการคัดกรอง ใน Facebook อย่างทันทีทันใดตลอดเวลาเนี่ย มันสร้างความแตกแยกเกิดขึ้นในคนที่ปกติชอบพอกันหรือไม่ Daily Quote ในวันนี้พูดถึงเรื่องของ Facebook ไม่มีใคร active ใน Facebook เท่ากับ มิสเตอร์สมชัยศรีสุทธิยากรฮะแต่ว่าคุณสมชัยอาจจะต้องฟังคำเตือนของ คามาโซมาคูเบลของแอนเฟรลฮะ ถ้ากกตของอัฟกานิสถานสามารถจัดการเลือกตั้งได้สำเร็จ ผมคิดว่าที่นี่ก็คงจะไม่ใช่ war zone อะไรกันขนาดนั้น คือนี่จริงๆฮะคือ ไม่รู้จะพูดยังไงกับเรื่องของ การจัดจัดผังใหม่ของกกตที่ช่อง สิบเอ็ด การพยายามที่จะมอนิเตอร์เฉพาะ ฝ่ายรัฐบาลว่าทำผิด กฎการเลือกตั้งในเรื่องใดๆบ้าง แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าณเวลานี้น่าจะทำได้และมันไม่เกี่ยวกับ สิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์ควรจะรับผิดชอบโดยการที่จะ ออก จากรักษาการหรือไม่ด้วยซ้ำไปมันมันคนละเรื่องกันเลยอันนั้นเป็นประเด็นที่มานั่งถกเถียงกันในในในอีกอีกห้องหนึ่ง เรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้งและการทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งเนี่ย และการไม่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มัน มันไม่ได้ up for debate ไงมันเป็นเรื่องของการทำหน้าที่เหมือนสื่อมวลชนทำหน้าที่รายงานข่าวที่เกี่ยวกับภาครัฐ การเมืองที่เต็มไปด้วยความรุนแรงมันมีในประเทศอื่นนะฮะประเทศไทยความรุนแรงมีไหมทางการเมืองในเวลานี้มี สเกลความรุนแรงในเมืองไทยอยู่ตรงไหนคนที่เรียนรัฐศาสตร์การเมือง comparative ทุกคนรู้ดี สเกลความรุนแรงในเมืองไทยอยู่ตรงนี้ ลบเนี่ยอยู่ตรงนี้สเกลความรุนแรงทางการเมือง ใน อัฟกานิสถานอยู่ตรงนี้ ใน ซูดานอยู่ตรงนี้ ในอิรักอยู่ตรงนี้ แต่อิรักเนี่ยเขาจัดการเลือกตั้ง ไม่ใช่ว่าเลือกตั้งเป็นคำตอบนะฮะ ถ้าจะล้มระบอบทักษิณ เลือกตั้งก็อาจจะไม่เป็นคำตอบแต่ผมกำลังจะบอกว่าทุกวันนี้ในสังคมไทยเนี่ย ทุกคนต้องทำหน้าที่ของตนเอง และสิ่งที่สังคมคาดหวังได้อย่างหนึ่งคือกกตต้องทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้ง ส่วนฝ่ายหนึ่งเขาจะทำอย่างไรมันอีกประเด็นหนึ่ง หน้าที่นั้นสำคัญ ในอัฟกานิสถานในอิรักเขาจัดการเลือกตั้ง ในติมอร์ตะวันออกตอนนั้นแยกประเทศมาใหม่ๆมันก็วุ่นวายเขาจัดการเลือกตั้งนะฮะ คราวนี้ยุทธศาสตร์ในการล้มระบอบทักษิณ และให้มีรัฐบาลชั่วคราวระยะหนึ่ง แล้วปิดกั้นไม่ให้พรรคเพื่อไทยนั้นกลับมาเป็นใหญ่ต่อนะฮะ เป็นยุทธศาสตร์ที่เกิดขึ้นได้ เป็นยุทธศาสตร์ที่ทำได้ให้เป็นจริงได้ นะฮะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดผมเห็นคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นพยายามยื้อไม่จัดการเลือกตั้งเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ผิดหน้าที่เหมือนกัน นะ calling a spade a spade นะฮะ ภายใต้กรอบที่มีอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าการจัดรายการทีวีเราไม่ต้องการที่จะกระตุ้นให้มีความขัดแย้งมากขึ้น นะครับแล้วที่ผ่านมาถ้าเกิดไปกระทบกระทั่งกับฝ่ายใดอันนี้ก็ขอโทษด้วย นะครับเหมือนกับที่ Voice ที วี ได้ได้ทำแถลงการจุดยืนทำงานแบบมืออาชีพ ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคฟรีทีวีดิจิทัล นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Now, I think what we're seeing is that